นี้ก็ได้เดินทางมาที่องค์การบริหารส่วนตำบลคูเมือง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งบริเวณที่ทำการองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมือง บรรยากาศ สถานที่ทำการบรรยากาศโดยรอบนะครับ ถือว่าอากาศดีมากนะครับ มีทั้งโรงเรียน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กนะครับ แล้วก็ทุ่งนานะครับ แล้วก็บ้านเรือนประชาชนนะครับ เมื่อคืนก็มีฝนตกนะครับ ตอนเช้าก็บรรยากาศก็มืดครึ้มนะครับ แดดไม่ค่อยจ้า ถือว่าบรรยากาศตอนเช้าดีมากนะครับ เหมาะสำหรับการทำงานนะครับของเจ้าหน้าที่อบตนะครับนะครับ ซึ่งองค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองนะครับ ก็ได้มีมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ เชื้อโรคนะครับโควิด สิบเก้า นะครับนี่ครับก็มาถึงนะครับตรงนี้นะครับเป็นอ่างล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนห่างไกลโควิด สิบเก้า ขององค์การบริหารส่วนตำบลคูเมืองนะครับอ่างก็ติดตั้งไว้บริเวณหน้าที่ทำการอบตนะครับ หน้าอาคารของสำนักงานปลัดอบตนะครับ โดยประชาชนที่มาติดต่อราชการหรือว่าเจ้าหน้าที่อบตนะครับ ก่อนเข้าสำนักงานนะครับ ก็ล้างมือบริเวณอ่างล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนนะครับ วิธีการก็คือ หนึ่ง ใช้เท้าเหยียบแป้นด้านล่างนะครับ เพื่อเปิดน้ำนะครับ อันนี้คือเทคนิคล้างมือ เจ็ด ขั้นตอนนะครับนะครับ บริเวณด้านล่างนะครับ ก็จะเป็นที่แป้นสำหรับเท้าเหยียบนะครับ คือล้างมือนะครับผม แล้วก็บุคลากรหรือที่มาติดต่อนะครับ บุคลากรของอบต.หรือเจ้าหน้าที่นะครับ ก็ต้องใส่หน้ากากนะครับผมนะครับ เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า นะครับ